ห่าง
พี่โก้ก็อยากมา
มาโลดบอกเป็นยังดอกเออ ไอ้ไปกันรอเออ
พี่หนุ่มสุรินทร์ พี่แป๊บซี่
ป้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอเหรอ
ไม่ต้องเบา
ด้วย
อย่าไปนะช้างอย่าไปนะอย่าไปนะช้าง
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆร้อนๆวันนี้เจ๊มาเป็นประธานในพิธี เพราะว่า
เจ๊ไพบูลย์
จะอยู่ใกล้พี่หนุ่ม
เจ๊ได้ใกล้ชิดกับพี่หนุ่ม พี่หนุ่มยกเจ๊หน่อยพี่หนุ่ม
เจ๊แบบค่อยๆกินนะคะมารยาท
กินกันไปกินกันไป
อันนี้สูงที่สุดนะฮะ
พี่หนุ่มสูงที่สุด
สุรินทร์ครับ โอ้ รูปหล่อรูปพ่อ
อะไรแฟนใหม่แฟนใหม่ อุ้ย เจ๊
อ่านไม่เลย
ยังไม่มีเม้นต์ค่ะ มองไม่เห็น
ไม่มีเม้น
พี่เข้าไปเม้นให้ก็ได้
<laughs>
พี่ไปเปิดเม้นก่อนเลยนะ
โอ้ยตูม มาน้ำกัดยังสิกัดกัน
ตัวล่าสุดน้องอุ้มบุญมาด้วยนะน้องอุ้มบุญมาด้วย
เขาบอกว่าให้เอาเจ๊ไปยืนตรงกลางระหว่างหนุ่มกับเป๊ปซี่
ข้างเดียวก็เสียวแล้วกัน
เอาบุญอยู่ตรงนู้นค่ะ
กินแล้วก็ทั้ง
กินทั้งโจ๊กเบาแห้ง
กินทั้งโจ๊ก
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับกินเสร็จเราจะพาไปบุกบุกวัดนะครับบุกวัดป่าอาเจียง
แล้วแล้วเอาพี่เป๊ปซี่ไปไว้ไหนน่ะเจ๊
ผ่านไปเก่า ผ่านไปเก่า
โอ้ถ้ารู้ว่าไปเย็นขนาดนี้ละเอาหนุ่มเอาเป๊ปซี่ไปวัดด้วยดีกว่าเนาะ บอกว่าบ่ายไหม
โอ้ผมยาว
เงา
ถูเลย
แล้วก็ถูดูมันบอง
หน้าตาเชื่องมากเลยพ่อ หน้าตาไม่เอาเรื่องเลยค่ะ หน้าตาดีแล้ว
หน้าตามันตอนนี้
ใจเย็นมากเลยค่ะพี่หนุ่ม ใช่
ตอนตอนมันอ้วน ตอนนี้ใครสั่งกันนอน
อืมใครสั่งก็นอนใช่ไหม
มันเป็นรายการ มันดูมันโตมันยานมันเป็นรายการ
เป็นการรวมตัวของ
แต่ว่าขี่มาวันเสาร์มันก็บอกเป็นอย่างนี้
เจ๊ไพบูลย์
มันก็บอก
เปล่าได้ประกบซุปตาทั้งนั้นเลยของเปล่า
มันก็บอกครับ มันก็บอกคัดบ่หยัง
ฮะ
ขี่มาวันเสาร์มันก็บอกคัดบ่หยัง
อ๋อ
มันก็ขี่มาธรรมดา
ขี่มาธรรมดา
เออขี่มาทำยัง
อ๋อปกติเลยนะครับเมื่อกี้เป็นภาพด้านล่างนะฮะอันนี้ผมเอามาให้ดูภาพด้านบนนะฮะ โทษบอยลุงรองไง ภาพด้านบนนะฮะว่า จะมาสัมภาษณ์นะครับควานใหม่เป๊ปซี่อายุห้าสิบแปดปี ห้าสิบแปดปีแล้วแต่ว่ามีจิตใจที่ยังเลี้ยงช้าง วัยรุ่นนะครับเป็นช้างพลายนะครับ นิสัยดีมาก ใช่ไหม อืมแล้วแม่ไม่เอาอีกตัวหนึ่งมาด้วย
ตัวหนึ่งมันไม่มีใครขี่ให้
อ๋อไม่มีใครขี่ให้
วานคนเดียวสามตัวตัวหนึ่งอยู่โรงพยาบาล
ผูกคอมาเลย
แต่ถึงว่านี่แหละ
<laughs>
ตาโมผูกคอมาเลยเขาบอก
ปัดตรงไหน โอ้
ถ้ามันให้กูผูกคอแล้วกันตัวเดียวมันให้กูเอายังไง
เออเอาไง เออโดดโดดลงวะเนาะ
ที่แต่ตัวเดียวนี่ก็ ยังไงนี่เลย
เออ ขี่ตัวเดียวยังแบบขาแข็งเลยเนาะ
ขาคนนี่แหละแข็งแต่ช้างมันไม่แข็ง
เออ ขาคนนี้แข็งต้องเก่งตลอดใช่ไหมเก่งเพื่อที่ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ประมาท เราพร้อมบวกเสมอ
พร้อมบวกลบเสมอ
อืมคือให้ให้เขาให้เขาอยู่ในโอวาทที่ดี เพราะว่าเขาเป็นช้างตัวโตเนาะมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมัน มันลำบากมันมันหลายอย่าง
เสียหลายๆอย่าง
แต่ดีนะที่เขาไม่ไม่ทำเพื่อนนี่ดีไปอย่างหนึ่ง
ไม่นุ่มไม่เคยทำเพื่อน
เออ ไอ้หนุ่มไม่เคยทำเพื่อน อืมดูอะ
โอ้แต่เวลาเขาจะตกมันแค่นั้นแต่ตอนนี้ก็ เราก็ห้าสิบห้าสิบ
อุ้ย อุ้ยตกใจ
ไม่เป็นไร
ตกใจหูหูไอ้หนุ่มถูกขาครับตกใจ <chuckles>
แต่ตาขี่มาวันเมื่อเช้านี่ก็ไม่เป็นไรนะก็ขี่แบบธรรมดา
อืม ขี่ธรรมดา
แบบเดินธรรมดา
อืม ไม่ไม่มียึกยักงึกงัก
ไม่ไม่ ไม่มีเยอะแยะ
อ๋อ
ก็ดี จนปูจน ปูลุงจะบอกว่ามันขี่มาเรื่อยๆไม่เป็นไร
เขาบอกว่าให้ผมไปขี่วีโก้ <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเมียผมก่อน <chuckles>
อืมบอกเลย
เออ
ว่าไง
<chuckles>
เจ๊
ว่าไงเขาว่าให้ผม
ฮะฮะ
ให้ผมไปขี่วีโก้
เออให้เสือไปขี่
เออ
โกโก้
เขาเขาจะให้ควานช้างที่เก่งที่สุดในจักรวาล
เดี๋ยวตาจะเดินตามหลังไม่เป็นไร
ไปขี่วีโก้ <chuckles> เออ อยู่เฉยๆดีแล้วนะครับแม่บ้านบอก
อืม
อยู่เฉยๆดีแล้ว
ถ้าอยู่เฉยๆเราไม่รู้นะต้องไปขี่ดู
เออต้องไปขี่ดู
อย่างเธอนะขี่ไพบูลย์ล่ะดีแล้ว
เออ <chuckles> แม่บ้านว่าขี่ไพบูลย์ดีแล้วอืมรักพี่หนุ่มสุรินทร์ โอ้เนี่ยถ้า พ่อเขาอยู่นะฮะคงจะสนุกเฮฮามากเลยคงจะออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ
ใช่มาเพิ่งเลี้ยง
นะฮะ นาเชษเนี่ยคงจะไปสิงเข้าไปไหนไปนี่ถอยถอยถอย ถอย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 เร็ว
มันบ่เคยกินหรอกมันหากินแต่กล้วย
ฮะ
มันหากินแต่กล้วย
แมนหากินแต่กล้วยกับแตง เออเอามาขึ้นสร้างง่าวะ เออ โอ้โหครับซี อี โอ ขึ้นช้างงาครับโอ้โห ช้างงาตัวเองไม่มีขึ้นนะครับ มันเล็กอยู่ โอ้โห
เดี๋ยวมันก็โตไม่เกิน ไม่เกินห้าหกปีเดี๋ยวก็ได้ขึ้นเดี๋ยวก็ได้ขี่ตัวใหญ่
โอ้ไม่เกินห้าหกปีโอ้โหไม่ธรรมดาครับ เออ เออ
ขี่ว้า
<chuckles> โอ้
ก็ได้ก็ได้ขี่ปนี้แล้วก็จะขี่เรื่อยๆ
เออ
แต่น้อยก็พาเขาไปแก้เมื่อกี้
เออ
ถ้าเราบอกขี่กับเชลามันไว้ซื้อๆเดี๋ยวถ้าเราไม่ขึ้นไม่ให้เขาเดินมั่งมันก็ไม่ดี
อืม โอ้เดี๋ยวมื้อหลังโอกาสหน้าโอกาสหน้า
โอ
เออ
โอกาสนี้ไว้ก่อน
โอกาสหน้าโอกาสหน้า <chuckles> โอกาสหน้าครับโอกาสหน้า เออ ดูครับ โอ้โห โอ้มัน เสือไปขี่ครับ มาถ่ายดูแน่แน่ โอ้โหดูเขาครับ แม่แม่แม่ ระแวงเองเออระแวงเอง <chuckles> สัมผัสได้ครับ
ให้ข้อให้โชคให้โลกให้ไพ่ได้นี่เอาแบบที่จับขานี่
<chuckles> <laughs> เอาอีหลีนะ
ที่ดีว่า
เอา
เอาลงไป
เออเอาขาลงไหมมึงเข้ามา เออแป๊บซี่จับขาครับ
ว้ามันพูดถึงเลย
พี่จะผ่านตัวนี้ไหมถ้ากระโดด
<chuckles> อะไรฮะ โอ้เอออ๋อหลังช้างแบบจ่าพนมเหรอ โอ้ผมก็คงเป็นจ่าร้อยลงไป <chuckles>
ถ้าพลาดมาถ้าพลาดมาเราเสียเลยนะ
ถ้าพลาดมาบ่พลาดมาวันไหนสร้างซ้ำเติมนี่เลย
เออนั่นแหละ
เออ
ยอดวิวล้านเลยนะ
ครับอยู่เป็นล้าน คุ้มไหมนี่
มันจะคุ้มไหมล่ะยอดวิวล้านนะ
<chuckles> มันจะคุ้มไหมพี่ <chuckles>
อนุอนุข้อใหญ่ไม่ใช่
ไหน อันนั้นข้อคือตัวไหน ข้อคือไพบูลย์ โอ้ข้อใหญ่วะ อันนี้คอเล็กนะฮะ นู่น พ่อเสือเรา นานๆอันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ขี่ช้างงาใหญ่นี่ ครั้งแรกในรอบกี่ปี ตั้งแต่เกิดมา เอออะไรนะ เออ <laughs> ผมว่าในรอบอ่า ตั้งแต่เกิดมาเลยฮะ ตั้งแต่เกิดมาแหละ เออ โอ้โห ดูฮะ โบกมือด้วย เออ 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 อันนี้กินเดี๋ยวเดี๋ยวงานนี้ดิเนื่องในวันอะไรครับนี่ อ๋อขึ้นบ้านใหม่ย้อนหลังย้อนหลัง ขึ้นบ้านใหม่ย้อนหลังอืม สีสีมือนี่มือสันวันดี อ้าวเจ๊ผมนี่รู้สึกว่าจะเบียดไปเรื่อยๆนะครับ คือสิเบียดเข้ามาข้างในถอยถอยเจ๊ถอย
อ๋อมึงที่เบียดไปใช้มึงดันไปใช้กัน
เออ เสือเคยขี่ทองเงินแล้วครับงาใหญ่เหมือนกัน เออ
เอออ่า
อืม อืม
ตรง
ถอยถอย
ถ้าจะปล่อยให้อ้วนกว่านี้อาจจะดื้อ เราต้องตาต้องดูกันอีกเยอะ
เออต้องดูกันอีกเยอะ ห่วงกินห่วงกิน
กินแล้วเราก็ให้กินพอประมาณพอมันอยู่
เออ
จะไม่ถึงก็อดนะแต่ก็กินกินทุกวัน เราไม่
อ่าดูมาตั้งแต่สี่ทุ่ม บัวบานท้องอืด ต่อจนตอนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่เป็นทำอะไรเลยขอบพระคุณมากๆนะฮะ พ่อเสือทิ้งช่องแล้ว <laughs> เขาว่าพ่อเสือทิ้งช่องแล้วเขาว่า ฝึกไว้ขี่ลูกชาย ฮะ เออ มันก็เลยมาเห็น บัวบานเป็นไงบ้างแล้วคะบัวบานนี่อาการดีขึ้นแล้วฮะ คุณสิงห์นั่งบนหลังตัวไหนผมนั่งบนหลังช้างของผมเองครับก็คือเจ๊ไพบูลย์ครับส่วนเสือนั้นนั่งบนพลายเป๊ปซี่ครับ เดี๋ยวเขาจะโชว์นั่งนั่งนั่งบนคอพลายหนุ่มสุรินทร์ที่ดู โอ้โหไม่ไม่พูดไม่จานะครับพอพูดปุ๊บเลยหันหน้าดีเลยครับแหมบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เขาจะนั่งบนคอหนุ่มสุรินทร์ คุณไงคุณไง เออ ฮะ จับหัวไอ้หนุ่มแล้ว
แต่จับตรงนี้กระโดดมากินกัน
ไม่เขาถ่ายมาเป็นกี่ปีนะเป็นปีแล้วไม่เคยจับเลยใช่ไหมไม่เคยจับเลย ตบดาก ตบดากตอนสมัยที่อาเชษนะฮะยังอยู่ สัมภาษณ์เจ๊แหน่สีเลือกไผ่ เจ๊เลือกใคร เจ๊เลือกใครเจ๊ โอ้เจ๊ไม่พูดไม่จาครับขอคิดดูก่อนในใจอยากได้ทั้งสอง
เจ๊ เจ๊กำลังกินอยู่
เออ เจ๊กำลังกินอยู่ครับ
กำลังรับประทานอาหารอยู่
ในใจเจ๊ว่าจะเอาทั้งสองเลย โอ้โห
ในใจก็ยังได้สอง
พี่พี่ถ่ายรูปไหมยุ่น ยุ่นถ่ายรูปไหม มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
โอ้โหแมนหมดอ่ะ <laughs> แน่แน่แน่เดี๋ยว
ได้อยู่ไกลๆไกลๆไม่เป็นไร
ไกล
ชีวิตยังมีค่า ไม่ได้ตรงนี้ ตายไปพ่อแม่เป็นหนี้หลายล้านเลยนะฉันตายไม่ได้ ห้ามตายนะ
อืม
อุ้มบุญก็มีนี่
อุ้มบุญก็อยู่นะครับอุ้มบุญอยู่ตรงนี้แค่ยืนก็รู้แล้วว่าเจ๊เลือกใคร เออ อืม โอ้โหดูมาดูมาดูมาช้างงางน้องชายผมคุยเหลือเกิน นาคันนาคันโลกแน่โลกสร้างให้เจ้าเลย
นี่น้ำมาเคลียร์นมนะจะลงไปกินน้ำเนี่ย
เออ เออ อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเด้อเจ๊เด้อ สั่งสั่งง่ายว่าพ่อหรอกไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดสั่งน้อย เฮ็ดเบิร์ดได้เจ๊ผมนี่ เอฟ ซี ว่าหน้าขันลงเลย หน้าขันลงเลยหน้าขันเขาว่า โอ้โห ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
อาการปวดเยี่ยววะ
หน้าขันปวดเยี่ยว
ปวดเยี่ยวเลย
ว่าได้ว่าได้ เสือ
ขันขี้เดี๋ยววะ ขี้ได้เนาะ
อืม ควานเสือก็สัมภาษณ์นะฮะควานขันอยู่ว่าขี่ได้ไหมหนุ่มสุรินทร์เนี่ย สูงมากเลยนะฮะนึกว่าตัวเตี้ยๆที่ไหนได้โอ้โหอาดลาดเลยครับ อันนี้สูงที่สุดใน ในนี่แล้วนะแต่ว่าหน้าใหญ่ต้องเป็นนู่น
หน้าใหญ่
เป๊ปซี่ อืม เป๊ปซี่หน้าใหญ่ แล้วเจ๊ไพบูลย์ใหญ่สุดครับ เออหน้าใหญ่
คอใหญ่นำ
ใหญ่ใหญ่
มากว่าคือแบบ
มา
อืม ต่างเฮ็ดมู
กระบงปลากันไงหูมันกันไงตัว
ฮะ หูกันไง
หูมัน
ถอยถอยไพบูลย์ถอย
ไปเด้อ
ไพบูลย์ถอยไพบูลย์
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเจ๊นี่ใหญ่ทุกส่วนอ๋อโอเคครับโอเค
แต่เตี้ยนิดนึง
แต่ว่าเตี้ยนิดนึง เออสูงทำไอ ช้างที่อยู่ข้างๆพาแป๊บซี่นะฮะพอดีแต่เป็นช้างที่ตัวโตอยู่นะครับสูงประมาณอามากกว่าเจ๊ประมาณห้าเซนติเมตรครับ เสือเคยขี่หนุ่มเสกแล้ว จริงเหรอ เสือเคยขี่หนุ่มเสกแล้ว เจ๊กินอะไรยังผอมเชียว เจ๊นี่เหรอผอมเชียวแหมคุณก็พูดไปว่าเจ๊ผอม พี่หนุ่มจกเจ๊อ๋อพี่หนุ่มจกเจ๊ครับ คิดฮอดผู้สาวเก่านะ พี่หนุ่มบอกว่า เออ จบงานแล้วเขาจักยกบ่ What are doing now brother? I am เลี้ยง เอ่อ I am เลี้ยง เอ่อ ขึ้นบ้านไหม ทำอะไรครับเพิ่งเข้ามา เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรขึ้นเรื่องในย้อนหลังขึ้นบ้านใหม่ สิงสิงขี่หนุ่มเลยอยากให้จะให้แพ้เสือ โอ้โห อย่าเลยครับพี่น้อง ถ้าขี่หลังน่าจะขี่ได้นะ แต่ว่าไม่ไม่มีคนจับเจ๊ครับ ผมกลัวว่าเจ๊จะไปทำช้างน้อยๆนะครับทำช้างเชือกอื่นนะฮะ อืม พ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าว่าคนเสือไล่ๆเนี่ยอายุจักปี
คนเจอแล้วไล่นะ
ผู้สาวหน่อยไหมจักปี
ฮอดสามสิบหรือเปล่าวะ
ฮะ
สามสิบ
สามสิบปี หูบอกอยู่เท่าไหร่ หูบ่ เราเรารักษาอายุเราได้ดีเลย <laughs> คือแกเป็นอ่าผู้หญิงที่สวยมากครับ สวยมากรักษาผิวพรรณได้ดีมากนะครับ คือหน้าตากับอายุนี่คนละเรื่องเลยนะ ถ้าอยากรู้ต้องไปถามแกเองครับผม ไหนองครักษ์โอ้โห นี่ มาช่วย มาช่วยคุมเจ๊นะครับ โอ้โห มาช่วยคุมเจ๊แม่
เดี๋ยวเขาก็ถามว่ามีคลิปโมเมวิ่งไปหาแม่ไหมคะ
มีมี นั่นไง อันนี้ไง ควานนั่นไง แม่พ่ออุ้มบุญนั่นไงถ่าย แม่แม่พี่เสือคุยเรื่องสาว พี่เสือคุยเรื่องสาวนะครับ บัวบานไปใส่จ้าดีขึ้นยัง บัวบานอยู่บ้านครับ อ่า ควานเจียวดูอยู่ ดีขึ้นแล้วครับ หมอให้ยาผิดครับ ให้ยากระตุ้นนะ ดีดทั้งวันเลยวันนี้ฮะ เมื่อเช้านี้ดูแบบสายตาละห้อยครับ แต่ อ่า พอตกมาตอนเย็นปรากฏว่า กลายเป็นคนละคนเลย เอาผมนี่งงเลยฮะท่านผู้ชม เออไปเลยนะฮะ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะฮะ อีกสิบนาทีมาไลฟ์ใหม่นะครับ ดูเชิงก่อน ควบคุมช้างดีก่อนนะครับ ตัดสินใจกันว่าจะขี่หนุ่มหนุ่มสุรินทร์หรือเปล่า อีกสิบนาทีเดี๋ยวมาดูกันนะ ผมจะกล้าขี่หรือเปล่า สวัสดีครับ